สวัสดีจอย เธอมาทำอะไรน่ะ พอดีว่าฉันมานั่งทำงาน ฉันก็เลยกะว่าจะมาจิบกาแฟด้วย เคลียร์งานไปด้วยนะจ๊ะ ดีจังเลยจ้ะจอย เธอช่วยสอนงานฉันบ้างสิ ฉันอยากเก่งให้ได้เหมือนเธอ แหมโรส เธอก็เป็นคนเก่ง เก่งแบบคมในฝักเลยแหละ ฉันต่างหากที่ต้องให้เธอสอน ขอบคุณนะจ๊ะจอย ว่าแต่คำว่าคมในฝัก มันคืออะไรหรอ คำว่าคมในฝักก็หมายถึง คมในฝักหมายถึง ดูภายนอก นิ่ง สงบเสงี่ยม แต่เมื่อพูด หรือกระทำสิ่งใดออกมาแล้ว จะรู้ว่าคนคนนั้นมีความสามารถสูงมากๆ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว แบบนี้นี่เอง ขอบคุณนะจอย ไม่เป็นไรจ้ะ ว่าแต่เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะโรส บ๊ายบายจ้ะจอย